พ่อส้มเอาอีกแล้ว มีคนส่งกุ้งมาให้ชิมถึงบ้าน งานนี้ดูจากหน้าน้องพิพิม รู้เลยว่ารสชาติเด็ด หลังจากที่เคยได้มีการไปนั่งรีวิวขายกุ้งให้กับคุณลุงท่านหนึ่งที่ภาคใต้มาแล้ว ซึ่งก็ทำเอากุ้งภาคใต้ในตอนนั้นขายดีกันเป็นเทน้ำเทท่า ล่าสุดหนุ่มทิมพิธาก็เอาอีกแล้ว เมื่ออยู่ๆก็มีเพื่อนๆในพรรคก้าวไกล ส่งกุ้งจากบางแสนมาให้ลองชิม งานนี้พ่อส้มของเราก็ไม่รอช้า จัดรีวิวและการเชิญชวนให้ทุกคนไปลองกันได้ โดยเฉพาะเทศกาลกินกุ้งที่ตลาดทะเลไทย จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งงานดังกล่าวจะมีจัดขึ้นในวันที่ 22-25 มิถุนายน 2566 งานนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักๆ เมื่อคุณพ่อทิมแกะกุ้งแล้วป้อนให้กับน้องพิพิมกินคำใหญ่ แค่ได้เห็นสีหน้าของน้องก็รู้ได้ทันทีเลยว่า กุ้งตัวนี้รสชาติต้องอร่อยเด็ดอย่างแน่นอน